ภารกิจกู้ทางหลวงสาย สามสี่ศูนย์ บางบัวทองสุพรรณบุรีและทางหลวงหมายเลข เก้า ถนนกาญจนาภิเษกวันนี้มี สาม จุดใหญ่ๆที่ต้องเร่งดำเนินการกู้ให้เร็วที่สุด คือบริเวณทางหลวงหมายเลข เก้า หน้าวัดลาดประดุกและสมบัติบุรี เพราะด้วยปริมาณน้ำที่ท่วมสูงถึง แปดสิบ เซนติเมตร และเป็นเส้นหลักที่เชื่อมกรุงเทพชั้นใน ซึ่งวันนี้ได้เร่งดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว แผนการกู้ถนนเส้น สามสี่ศูนย์ หรือเส้นจากบางบัวทองมุ่งหน้าไปยังจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ซึ่งวันนี้จุดเริ่มต้นคือสมบัติบุรีค่ะ ซึ่งดำเนินการมาแล้ววันนี้เป็นวันที่สี่นะคะสำหรับจุดนี้สมบัติบุรีนั้นเป็นพื้นที่ลาดต่ำลงไปค่ะ จะสังเกตได้ว่ามีระดับน้ำท่วมสูงอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เซนติเมตร ซึ่งลดจากเมื่อสามวันก่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเมตรยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ แต่ด้วยระดับน้ำยังคงสูงอยู่นะคะจำเป็นต้องใช้ท่อคอนกรีตเสริมเหล็กแบบนี้ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย ท่อด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะสกัดน้ำไม่ให้จากด้านนอกไหลเข้าสู่ถนนด้านในค่ะ
คือจุดที่เราจะกู้ก่อนเป็นจุดที่ระดับน้ำสูงนะครับก็ประมาณ สี่สิบห้า เซนที่สาย สามสี่ศูนย์ ประมาณ สอง จุดนะครับ ส่วนที่สายเก้านี่จะมีที่หน้าสมบัติบุรีตรงนี้นะครับกับที่ตรง หน้าวัดลาดประดุกนะครับสองจุดซึ่งน้ำจะอยู่ประมาณ แปดสิบ เซน
ส่วนการกู้ทางหลวงสาย สามสี่ศูนย์ ซึ่งเป็นจุดตัดระหว่างแยกบางบัวทองถึงแยกนพวงศ์ถนนสายหลักสี่เลนที่ยาวถึง สิบสอง กิโลเมตร เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงนนทบุรีได้เริ่มวางถังยางมะตอยสูง หนึ่งเมตรยี่สิบ เซนติเมตร พร้อมกับใช้ถุงทรายใส่ตรงกลางและน้ำเพื่อเพิ่มน้ำหนักของแนวคันกั้น รวมทั้งยังทำแนวคันกั้นดินอีกฝั่งตรงกันข้าม ซึ่งขณะนี้ดำเนินการสร้างเพียงได้แค่ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร
ช่วงของสามสี่ศูนย์เริ่มที่กมยี่สิบห้าเนี่ยนะฮะจะใช้ถังยางมะตอยวางเรียงแล้วใส่ด้วยกระสอบทรายนะฮะ ด้านซ้ายเราจะเอาแบ็คโฮมาปั้นคันดิน แล้วบล็อกน้ำ เพื่อจะสูบน้ำออกจากถนน
ส่วนระดับน้ำที่ถนนทางหลวงหมายเลข สามสี่ศูนย์ ในวันนี้มีระดับที่ลดลงหรือเฉลี่ย ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า เซนติเมตร ซึ่งทำให้การดำเนินการในการสร้างคันกั้นน้ำด้วยถังยางมะตอย สองหมื่น ใบทำได้ง่ายขึ้นกว่า สองถึงสาม วันที่ผ่านมา โดยคาดการณ์ว่าอาจจะต้องใช้ถังยางมะตอยถึง เก้าหมื่น ใบ และอาจจะต้องใช้กระสอบทรายเล็กในการอุดรูรั่วอีกครั้งถึง สามแสน ใบ ซึ่งขณะนี้ทางสำนักงานทางหลวงที่ สิบเอ็ด ได้สนับสนุนแล้ว นอกจากนี้ยังมีรถแมคโฮที่จะเข้ามาเพิ่มในการดำเนินงานอีก สิบ เครื่องแต่สิ่งที่เจ้าหน้าที่ต้องการมากที่สุดคือกำลังการปฏิบัติงาน ซึ่งคืนนี้จะมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานทางหลวงจากจังหวัดราชบุรี สมุทรปราการ เพชรบุรี เข้ามาผลัดเวรทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สิ่งที่เราอาจจะต้องขอร้องกับหน่วยงานในท้องถิ่นหรือว่าประชาชนที่อยู่สองข้างทางที่มี เครื่องสูบน้ำถ้าจะมีจิตอาสานำออกมาช่วยเราก็ยินดีครับ
จากการที่ทีมข่าว Voice TV ติดตามภารกิจของกรมทางหลวงในการกู้ถนนสายหลัก สามสี่ศูนย์ และสาย เก้า ในวันนี้ค่ะ เราพบปัญหามากมายไม่ว่าจะเป็นพละกำลังคนที่ไม่เพียงพอ หรือว่าการขนส่งอุปกรณ์ที่อย่างล่าช้านะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ทางกรมทางหลวงให้คำมั่นสัญญาว่าอีก สองถึงสาม วัน ภารกิจนี้จะสิ้นสุดลง โดยในวันพรุ่งนี้จะใช้เครื่องสูบทั้งหมด ยี่สิบ ตัวในการสูบน้ำเพื่อที่จะให้รถเล็กสามารถสัญจรได้ในวันเสาร์นี้ค่ะพรทิพย์ม่วงใหญ่ Voice TV รายงาน